สวัสดีครับ เรามาพบกันในคลิป ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะเป็นการออกออเดอร์ผ่านชุดที่สองนะครับ ขออนุญาตทบทวนนิดหนึ่งครับสำหรับมือใหม่มากๆ ชุดที่หนึ่งก็คือส่วน ซี เอ็ม ครับ ตอนนี้เป็นส่วนที่สองนะครับ เวลาที่เราพูดถึงชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง ผู้มาใหม่นะครับ จะต้อง ตระหนักให้รู้ว่าคำว่าชุดที่หนึ่งหมายถึงการเทรดสายที่หนึ่งนะครับ ก็คือเทรดสาย ซี เอ็ม หรือสายข่าวนะครับชุดที่สองหมายถึงสายเทคนิคนะครับ ชุดที่สองหมายถึงสายเทคนิคนะครับ อ่ะ โอเคครับ เรากลับไปหน้าจอแดชบอร์ดกันครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การออกคำสั่งผ่านชุดที่สองนะครับ ก็คือชุดสายเทคนิคซึ่งมันจะแยกส่วนระหว่างส่วน ซี เอ็ม กับส่วนเทคนิคนะครับ จะแยกกัน แต่เวลาแสดงผลจะแสดงที่เดียวกันคือส่วนสามนะครับ แสดงผลส่วน Display เหมือนกัน เอามาดูกันครับ วิธีการออกออเดอร์ตรงนี้นะครับ บ่อยครั้งที่มือใหม่เวลากดปุ่มแล้วมันไม่ออกออเดอร์ให้นะครับให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ เช็คตรงนี้นิดหนึ่ง เช็คปุ่ม auto นะครับ ว่าเป็นสีเขียวหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ท่านก็กด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อให้หน้าจอเต็มได้ครับ จากนั้นมาดูกันครับ เราออกทีละไม้นะครับ ลองดูครับ แดชบอร์ดเวลาส่งสัญญาณเนี่ย ถ้าเป็นฝั่ง ซี เอ็ม มันจะออกเป็นเขียวสาม แดงสาม ตอนนี้ถ้าเป็นฝั่งเทคนิคนะครับ เสาสองนะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกให้กระชับขึ้น เป็นภาษาชาวบ้านว่า อันนี้คือ ซี เอ็ม คือเสาหนึ่ง ส่วนเทคนิคคือเสาสองนะครับ อ่ะ มาดูการออกออเดอร์แบบเสาสองครับ เวลาเราออกด้วยมือนะครับ เวลาแดชบอร์ดส่งสัญญาณมา มันจะวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ วิเคราะห์ปุ๊บปั๊บ แล้วก็ส่งสัญญาณ buy มา เราก็กดตามครับ กด buy ปึ้งนะครับ เห็นไหมฮะ ออเดอร์ก็ออกมาหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ต่อมามาออก sell บ้างครับ ปึ้ง ก็ออกออเดอร์นะครับ อ่า มาออก buy สักครู่ครับ buy ปึ้ง ก็ออก buy มา มาออก sell สักครู่ครับ ปึ้ง ก็ออก sell มา มาออก buy สักไม้ครับ ปึ้ง ก็ออก buy มา นี่คือการออก buy แบบ ออกตามคำสั่งหรือออกตามสัญญาณสัญลักษณ์นะครับคำว่าสัญลักษณ์ก็คือ buy หรือ sell เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นผลจากการที่ เอ ไอ Dashboard ประมวลผลนะครับ มันจะประมวลผลแล้วส่ง ส่งการวิเคราะห์ ส่งผลการวิเคราะห์มาเป็น buy เป็น sell หรือขึ้นหรือลงนะครับ หรือซื้อหรือขายนะครับ ก็คือ buy sell buy sell ส่วนท่านจะออกออเดอร์ได้มากหรือน้อย ขึ้นอยู่ที่กำลังของเงินในบัญชีนะครับ ซึ่งเราจะไปเรียนวิชา Money Management อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนนี้คือวิธีการใช้เครื่องมือนะครับ เนี่ยท่านจะออก buy ออก อ่ะ ออก buy ออก sell นะครับ ก็กดตามมันเลยครับ อ่า กดตามครับ เห็นไหมฮะ มันก็ออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ แล้วถ้าเกิดท่านอยากออกเพิ่มล่ะ อยากออกเพิ่มนอกจากหนึ่งออเดอร์แล้วครับ ก็กดเพิ่มครับ ดูครับ สังเกตนะครับ ออ ซี เราออกไปแล้วหนึ่งออเดอร์ เราออกอีกครั้งหนึ่งครับ buy ก็จะเพิ่มเป็นสอง เห็นไหมครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเพิ่มเป็นสาม กดอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ ซี เจ ก็จะเป็นสอง อี ออส ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็น อ่ะหนึ่งนะครับ ไปดู อี ซี ครับ กด buy อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นสองออเดอร์ครับ เราจะใส่เข้าไปเยอะแค่ไหนก็ได้นะครับ จาก สาม เป็น สี่ จาก สี่ เป็น ห้า กดอีกหนึ่งครั้งครับ เป็น หก ครับ เป็น เจ็ด เป็น แปด เป็น เก้า เป็น สิบ ออเดอร์ ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะโชว์ให้บอกว่าเนี่ยนะ มีออเดอร์ buy ทั้งหมด สิบ ออเดอร์นะครับ หลอตทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เนี่ยครับ ผลรวมทั้งหมดก็จะไปแสดงผลที่ total นะครับ นี่คือการออกออเดอร์โดยการใช้ ปุ่มคำสั่งชุดที่สองที่เรียกว่าสายเทคนิคนะครับ หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่า เสาสองนะครับ ด้วยการออกด้วยมือนะครับ นี่คือการออกด้วยมือนะฮะ การออกด้วยมือนะครับ คลิปถัดไปผมจะบอกวิธีการ ควบคุมแดชบอร์ดด้วยการออกแบบ auto นะครับ อันนี้ออกด้วยมือก่อนนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการออกแบบ auto เลยนะครับ สวัสดีครับ